สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ใครที่อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษกันบ้าง ลองแชร์มาหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงปาล์มเห็นคนเขาไปต่อคิวนะคะ วางรองท่งรองเท้า เอาเสื้อยืดไปวางต่อคิวว่าที่จะรอซื้อตั๋วเข้าชมเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยกับเติร์กเมนิสถานนะคะ ถามว่า มันก็ดูเป็นบรรยากาศที่คลาสสิกดีนะ เอาจริงๆมันว่ามันก็เออดูเป็นเขาเรียกว่ายังไงอะคนศรีสะเกษดูเตือนดูตื่นตัว คือเมืองคือจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเป็น sport city อีกเมืองหนึ่งที่ดีมากๆในภาคอีสานนะนะคะเออเขาเคยไปจัดการแข่งขันบาสเกตบอลอะไรมาแล้วในระดับนานาชาติก็มี แต่ครั้งนี้มันกลายเป็นเหมือนเป็นฟุตบอล A-Match ครั้งแรกเลยนะคะที่ทีมชาติไทยเนี่ยไปเหยียบบนแผ่นดินศรีสะเกษแล้วทีมชาติไทยก็มาแต่ละตัวก็คือ full team ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคนศรีสะเกษก็ตื่นตัวมากๆ และแถมค่าบัตรเข้าชมในห้าสิบบาทด้วยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึง ทีมชาติไทยกับการอุ่นเครื่องกับเติร์กเมนิสถานนะคะในเย็นวันนี้นะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง แน่นอนค่ะว่ามาโน่โพกิ้งเองต้องดูผู้เล่นหลายๆคนในวันนี้เพื่อที่จะเตรียมตัวในการไปแข่งขันเอเชียนคัพในเดือนหน้าที่จะถึงนี้แล้วอะนะคะเอ่อ หลายคนก็เป็น full team มาจากที่มาโน่โพกิ้งเองก็เคยใช้นะคะในในในเอ่ออะไรนะ ในในอาเซียนคัพอะเออในซูซูกิคัพเออเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราก็น่าจะได้เห็นนะคะว่าจะใช้ใครจะเลือกใครเป็นกวินธรรมสัจจานันท์ไหมที่เพิ่ง กลับมาจากการช่วยทีมชาติไทยในซีเกมนะคะ ส่วนกองหลังเองก็มีพวกพีรพัฒน์โนชชัยยานะคะที่ที่ได้ติดมาแปลว่าหลายคนเองก็รอดูเหมือนกันนะหลายคนก็เชียร์พีรพัฒน์โนชชัยยาเยอะมากนะคะพวกเฉลิมศักดิ์อักขีจักรพันธ์ไพสุวรรณแล้วก็ทริสตองโดนะคะส่วนข้างหน้าก็น่าจะเป็นพวกปฐมพล ธีรศิลป์พวกนี้นะคะวรชิตนะแต่ก็เราก็ยังเดาใจกันไม่ถูกว่าโค้ชมาโน่โพกิ้งเองจะมีการจัดยังไงปาว่าแกก็น่าจะ rotation ครึ่งแรกครึ่งหลังอะไรอย่างนี้พอสมควรเพราะว่าโอเค อุ่นเครื่อง A-Match วันนี้เนี่ยมันมีการเก็บคะแนนสะสมด้วยก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะไปทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะคะ ทีมชาติไทยอันดับที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลกนะส่วนทางฝั่งของเติร์กเมนิสถานเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสี่ของโลกถามว่าการอุ่นกับเติร์กเนี่ยมัน มันได้ประโยชน์อะไรยังไงตรงไหนปามมองว่าเติร์กเมนิสถานเองก็มีนักเตะที่น่าจะให้เราได้เรียนรู้กันเยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวผู้เล่นที่ต้องบอกว่าเหมือนทรงเขาก็เหมือนผู้เล่นยุโรปอยู่แล้วแล้วก็มีอารันมิรัสอามานอฟนะคะที่เป็นกัปตันทีมเนี่ยเขาก็ทำสถิตินะคะในการลงเล่นกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานคือพูดง่ายๆว่าเป็นตัวเก๋าที่ก็น่าสนใจมากๆทีเดียวเอ่อเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะปามองว่าทีมชาติไทยเนี่ยเล่นในบ้านแล้วอากาศที่ศรีสะเกษเองก็ภาคอีสานเนาะเราก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ปามมารู้เพราะว่าอยู่ภาคอีสานมันก็น่าจะเป็นผลกันกับของทางฝั่งของเติร์กเมนิสถานพอสมควรแล้วตัวผู้เล่นปามองว่าชุดนี้เองเนี่ยก็เคยเจอกันมาแล้วซะเยอะด้วย การทำทีมหรือว่าเรื่องจิตวิทยากับโค้ชมาโน่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร วันนี้เชื่อว่าน่าจะอุ่นเครื่องกันไปแบบสนุกแล้วกันนะคะ ให้ทีมชาติไทยที่จะชนะ สองหนึ่ง เนาะก็น่าจะเอาชนะแล้วก็ได้ชนะในบ้านให้แฟนๆในศรีสะเกษได้ชื่นใจกันหน่อย ส่วนฟุตบอลเจลีกมีพรุ่งนี้นะคะ ช่วงนี้เมื่อวานนี้ที่ปาบอกไปว่าฟุตบอลหลายๆลีกเนี่ยเปลี่ยนฤดูกาลเรายังเหลือเจลีกนะ แต่ว่าเจลีกเตะพรุ่งนี้เที่ยงนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอมาดูที่สิงคโปร์ลีกบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วกันค่ะสำหรับอัลบิเร็กซ์นิงาตะนะคะ อันนี้เป็นนิงาตะของสิงคโปร์นะ มันมีนิงาตะในเจลีกสอง แต่นี้นิงาตะในสาขาสิงคโปร์จะเจอกับเกลังยูไนเต็ดนะคะ ถามว่ามันมีความสำคัญยังไง เพราะว่านิงาตะเองก็ยังมีโอกาสนะคะที่จะขึ้นไปจบแชมป์ในฤดูกาลนี้เอ่อคือมันก็กระทบมาจากเรื่องของ เอ เอฟ ซี Champions League นะคะที่ที่มันต้องหั่นโควต้าเพราะว่าไปค่อมปฏิทินการแข่งขัน เพราะฉะนั้นสิงคโปร์เนี่ยที่ปาล์มบอกไปเมื่อวานว่าเขาจัดการด้วยการเอาแชมป์มาชนแชมป์มาแข่งกันเพื่อที่จะหาหนึ่งเดียวในการที่จะไป เอ ซี แอล นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าอาบิเร็กซ์นิงาตะเองก็ผลงานดีกว่าเกลังอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้เล่นในบ้านด้วยให้อาบิเร็กซ์นิงาตะแล้วกันนะคะที่จะเอาชนะไป สองประตูต่อศูนย์แข่งกัน หกโมงสี่สิบห้า นะ ส่วนทีมชาติไทย ห้าโมงครึ่งนะคะ วันนี้ที่จะเตะกันอุ่นเครื่องก็มีสองคู่ ส่วนอีกคู่หนึ่งฝากไปตามในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Preview.